ย้ำแน่ปูย้ำแน่
ได้ยินบ่วางหัน แสดงว่าหูหนวกคือจังบ่อยากได้ยินแท้
สิอุ้มบาทให้ครับ
ที่เอาเสียงสวรรค์นี่ล่ะว่า
อ้าว ฟัง
ได้ยินบ่
ได้ยิน
เพิ่นว่า788
ครับผม
ระวังบาทสี่สี่เสียบเสียบใส่ยาถาม ระวัง โตหนึ่งพันวามันอยู่ทั้งลุมทั้งลาง63
อืม
สวัสดีครับผมสวัสดี FC ครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะ วันนี้มาร่วมงาน เนาะ ฉลอง ปู่ โขงครับผมปู่ประตูโขงเนาะมีพิธีขอโชคขอมานพร้อมด้วยพี่น้องเด้อเอาเป็นจังไดรอติดตามไปพร้อมๆกันครับผมเนาะสำหรับพิธีวันมื้อนี้ครับผมเนาะ เพิ่นจะมีทำลง ให้โชคให้มานพี่น้องเด้อรอติดตามไปพร้อมๆกันครับ
โอ้ย
อืม
อนุญาตแล้วอนุญาตอนุญาต
กูกาชาเจโตเทวากูกาชาเจตะบัตโตเตทังโกกาชาติเกิดเนี่ยขอกันห้าด้วยแล้วกูกาเจบัตโตเตโตโกกาเตตมะโภกาชาติเกิดด้วยบัตโตเตตมะโภกาชาโตกเตตมะโอกาเอตังเกกูกาสโปบัตโตกเต
ทากาลายนะเตสยนวัตตะตะกวรายนวัตตะติโกอาพุทธายานวัตถิคารายนะเตสยนวากานะโมพุทธายะนะโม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 ตายนวัติโกปะทากาลายนะนะนวัติโกปะทาเอกัตโยนะตจุโกปะทากาลายนะ อัฏฐยนวัฏกาลายนะยะฟาวไหลอาทิโคลายนะเทโกปะทายนวัติโกปะทากาลายนะนวัตตติโกเอกาตุโยนวัติโกปะทา วลายานวัฏปิกาปทาโกกาชโยนาถาโกกาชโยนวัติโกปตุกาลยานาสาธุปทายนวัตตาอาตตุโยนวัติโกปทาจากาลยานาตติโกโอลายานะอันนี้บ่แม่นหลวงพ่อบอกเด้อ อันบ่แม่นหลวงพ่อบอก ลูกศิษย์ ลูกหลาน พ่อแม่พี่น้องอยากใดบ่แม่นหลวงพ่อบอกหลวงพ่อบ่บอกดอก บ่บอก เฮ็ดจังไดก็บ่บอกว่า63บ่บอก
อืม
ปัจจกุกัจโยนวัตกาลยนะบ่บอกบ่บอกบ่แม่นเลข เขาเอามาให้เบิงเขาว่า63อัจฉริยวัฏกาลยนะทติโกปทากาลยนะทติโกปะกะกุกัจโยนวัตตาเอกาสุโยเกต88จัจจักโกตัจจกาลยนะวัติโกเอสลยนะวัตติโกปท คุกเจดวัตเตคารยนะตติโกปโกกเจคารยนะจิตตปโตคารยนะอปตา มีปัญหาอยู่ได้เนาะ788เขาว่า788เขาว่าให้มีปัญหา มีปัญหาบักซีสิแลนมา ให้ระวังระวังอยู่788หันบักซีสิแลนเข้ามาปัจจติโคปัทคารายนะมันล่อแล้วนี่มันล่อแล้วบักซีล่อแล้วพุทธชคารายนะทัติโคปะคะคุกายนะวัตตาคารายนะเตสยนวัตตาอาจาทิโยนวัตตาจำได้อยู่เนาะ
จำได้อยู่ปู
แต่ว่าแม่นี่บ่พากันเว้าว่าแม่ที่พากันลืมผู้ข้าคาถาเข้าคุครายานวัตติโกขออาราธนาคุณครูบาอาจารย์ชัยวัตตาคารายนาองค์สัมมาสัมพุทโธ พุทธายานวัตติโคปัทธิลายานวัตตาคารายนาเตสะ ขอสยานวัตตากาขอคารายานวัตตาขออารายานวัตตาขอชเยวัตตาขอขอขอสุโขวัตตาคารายนาโสททิตวัตตาขอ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  พุทธายวัตตาธิคารายนวัตตาชาคาติโคลวัตตาทุขายนวัตตาสิกขาติโขนะโมพุทธายะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวาสยานะมาวาสยาสุขาปัตยาเฮกายนาวาทิยาสยานะโมกายโยนะเทโกตยากุโกตยนาวเทลา อุปมาณโทตโยนะโทกานุภาวาสยานะโมอะระหะโต นะโมอิติปิโสภะคะวาสยานามาตยาอุอาสโยทเยโทลายนามาโตกุลโทนามาโตเทโลสโยโนมานาสุยายดวาเทนาอิปันนโย เอกาสโยการุยานามาเทโลติโคโปอุปโรอุปรายนามาตยาเอกายุนวาตโยนะโมโพธิยาสยานามาอาทุตาสยา สยาสยานามาเมโมตโยโคลยนาเทโลกโนกโมสาธุกาสโยนะโมโพธยานนะมาวัตโยนะเยนะโตกาอุปราอุปโรนาเทโลเทนาสุขาวตาตยานมารวัตวปมาทเทลยานาสุกาสุยนมาตโยอิติปิโสยนวัตวกายานามาทยาโกกาตยานะโมปยาตโย วปลานามาทโยติโลนะทุกาสุยานมารวัตโยนะโมการายนวัติลยาอุปเรนะเตโรอิเตการานมาอะระหังอะระหะโต อะระหังสัมมาสัมพุทโธอะระหังอะระหะโตจยานะโมอาราธนาสุขาวตาติโคลาสุจยาอาราธนานวัตตากาลยนะตติโกปัฏฐาติกาลยนวัตติโกโอกาลยนวัตตากาลยนะสุโขปโกกาลยนวัตตาสาธุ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 พุทธายนวัตตาติกาลยนะสาธุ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 นะโมนะโมนะโมเปิดทุกสิ่งทุกอย่างสัลยนวัตตาติโกเปิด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 สัตสุสเยนวัตตากุกาลยนะตติโกปัตโถเปิดดวงเปิดโศกเปิดทรัพย์เปิดลับเปิดลับสัตติกาลยนะเตสยนวกติโก
ย้ำแน่ปูย้ำแน่
ได้ยินบ่วังหัน แสดงว่าหูหนวกคือจังบ่อยากได้ยินแท้
โอ้บาทให้ครับ
ที่เอาเสียงสวรรค์นี่ล่ะว่า
อ้าว ฟัง
ได้ยินบ่
ได้ยิน
เพิ่นว่า788
ครับผม
ระวังบาทสี่สี่เสียบเสียบใส่ยาถาม ระวัง โตหนึ่งเพิ่นว่ามันอยู่ทั้งลุมทั้งลาง63นั่นถ้ากันเบิ่งค่ะแม่คันตัวนั่นอยู่พาแหล่
คือพาแหล่ๆตัวไหน
78863
วันนี้หลวงปู่มันให้ตัวไหน
บ่ให้คันให้หลายตูเลยมันสิจมให้เฮาเอาตัวนี้โลด
เพิ่นให้เท่านั้นแม่นบ่
เพิ่นบ่บอกเพิ่นว่าบอกซ้ำนี่ก็พอตัวสิเอาหลายเสียติ เอาซ้ำนี่ล่ะเอาซ้ำนี่ล่ะ
ล่างนี่ล่ะ
ระวังแน่เด้อล่ะอันถือไว้ให้มันเปลี่ยนแน่ล่ะ มันเป็นตาสั่งอยู่ได้แม่งอันนี้ คันไปซื้อทางหนึ่งผัดลอยไปออกทางหนึ่งซื้อทางหลังผัดลอยไปออกทางหน้าให้ระวังระบอก788หรือ7788
หลวงพ่อ
แม่นหยัง
คือซื้อตัวนั้นหลายแล้วคือมาบอกตัวนี้ซะหน่อย
ก็บ่จักแล้วมันมาจังซี่ สิให้ว่าจังได๋ สิให้ว่าถืกใจเจ้าของไปโดดลงอีก พระเจ้าซ้ำโดดลงสั่ง สิว่าจังได๋ เฮาก็เฮ็ดโตใหม่ไว้ตั๊ว อันนี้เขามาบอกนั่นเด้ เมืองเกิ่งอยู่หั่น เห็นบ่ พากันเห็นบ่หั่น คันยืนอยู่ทางนี้สิเห็น จักสิบอกนั่นอยู่ผาแหล่ๆ อยู่หม่องกกเสาหั่นโลด เดี๋ยวนี้อยู่ผาแหล่ๆ อยู่กกเสาหั่นโลด เห็นบ่ พากันเหลียวเห็นบ่ มาเบิ่งทางพี้ มันอยู่ทางนี้ นี่ นี่ นั่น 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 ลมพัดเท่าใดแฮงปิวขึ้นมาแฮง
เห็นดอกลูกหลานตาบ่ดี
โอ้ สร้างมาแพ้ตาผู้เฒ่าแท้เนาะ
อ้าว พี่น้องเนาะ
เห็นละแม่นบ่ คันเห็นละสิเฮ็ดอันนี้ให้เพิ่นจักเบิดก่อนเด้อ
ครับผม
ที่หลวงปู่เห็น
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
ครับผมเนาะ ระวังสี่
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขออนุญาตคุณครูบาอาจารย์ ขออนุญาตภูมิเจ้าที่ ขออนุญาตผู้รักสมรักษาอยู่วัดเทพศิริวรารามทุกสิ่ง